ตรงนี้เป็นธนาคาร ยู โอ บี นะเพื่อนๆ เจอกับเจ๊แล้วจ้ะ ถนนนี้คือถนนเจริญกรุงนะ ตามเจ๊มาเลยนะจ๊ะว่าวันนี้เจ๊จะพามากินอะไรนะจ๊ะ นี่จ้ะ เป็นสามแยกเจริญกรุงกับถนนพระรามที่สี่นะจ๊ะ นี่เป็นร้านลอดช่องในตำนานนะลอดช่องสิงคโปร์ถนนสามแยกเจริญกรุงจ้ะ นี่นะจ๊ะร้านร้านนี่จ้ะโทษนะจ๊ะ นี่จ้ะเขาจะทำเศษแก้วอย่างนี้ไปนะ นี่เป็นบรรยากาศภายในร้านนะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เราสั่งมาแล้วนะ ได้แล้ว แก้วละสามสิบบาทจ้ะ มากินด้วยกันเลยนะจ๊ะ ลอดช่องในตำนาน สวัสดีจ้า